มา part สองกันเลยค่ะ เย่เย่เย่ตอนนี้เราอยู่หน้าเขาวงกตกันแล้วเห็นไหมมี เนี่ย เห็นเขาวงกตไหมข้างหน้าเราเป็นตรงหนังสือเดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ วู้ฮู้มาหนึ่งสองสามไปกัน
เฮ้ยรอหนูด้วย
แล้วแต่ตามทางตัวเองอะทางตันอะไม่ทางตัน เย่ออกแล้วออกได้แล้วออกได้แล้ว ทางนี้
เย่ออกได้แล้วเหมือนกัน
เฮ้ยนั่นมันทางกลับ
ไม่ใช่
นั่นมันทางไปครั้งแรกเลยเนี่ย
อ้าวเหรอ
แต่ก็ออกได้แล้วเนาะเดี๋ยวพิงต้องกลับไป
แม่
สักครู่เดียว ช่วยด้วยเราทางตันจะตายแล้วถุย
เฮ้ยฝนตก
เราติดอยู่
หนูก็ติดอยู่ในเขาวงกตแก้ว
โอเค
เจอแล้วหนูออกได้แล้ว มา
วงวงกตเขาวงไอ้ที่มันเป็นแก้วน่ากลัว
หนูเล่นไม่
เฮ้ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาเราเข้าไปทำไม
หนูได้เกือบออกได้แล้ว เย้ออกได้แล้ว
ไปเล่นไหนดีอ่ะ
เธอตามฉันมาไง
อยากขึ้นข้างบนเถอะ อะไรเนี่ย
มาหลบฝนกันเถอะ อ้าว สรุปว่าการหลบฝนเป็นเครื่องเล่น
อุ๊ยอุ๊ยมันไปเครื่องเล่น
เอ้ยโทษ
อ้าวใครตีฉัน
โทษ
มา อ้าวมาเล่นกันเลย ไม่
หืม อีหยัง ฉันผิดอะไรเหรอ
เปล่าเลย วู้ฮู
อุ้ยมีไฟด้วย
้ สนุกจังเลยสนุกจุงเบยสนุกจุงเบย
ถ้ามันเร็วมันน่าจะ
เหมือนของพี่แป้ง
เอ๋ได้อะไรอ่ะ
เอ๊ะมีกรอบรูปด้วย แอมได้รางไป เย่เสร็จแล้วไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่เพราะว่า
มันช้านะ
มีแม่อะไรอยากนอนเถอะ
งั้นเราขอเข้าไปหลบฝนกันดีไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอก เสียเวลา ไปเราไปลุยต่อกัน
มาทางนี้ดิ
อุ้ยไปบ้านไหมไปบ้าน ไปบ้านต้นไม้กันไหม
ไหนวะ
น่ะที่เรา
อยู่ไหนเนี่ย ไปดิ
อู้เข้าไม่ได้ทางนี้ตรงต้นไม้ เข้าไปทางนี้
ทิ้งรอกันบ้าง
อยู่ทางนี้ ขึ้นข้างบนก่อน ยุปิยาป่า
โอ้ยตาย
อู้ตรงนี้มีแตงโมด้วย
รอหนูด้วยหนูกำลังขึ้น
อืม
อีกแล้วขึ้นให้หน่อย
<laughs>
โอ้ย เกลียดการขึ้นบันไดที่สุด
เดี๋ยวขอขึ้นก่อนนะ โอเค ขึ้นเลยนะคะ ถึงแล้วไปทางไหนวะ นั่นทางไหน ทางนี้ไหนต้องทำลายบ้าน อืม ทางนี้เร็ว ทางนี้ ทางนี้
เฮ้ย ตีคนอื่นอีก ไหวเนาะ
ไม่มีของบ้าบอเลย
คุณ หนูลงมาแล้วนะ
มีชั้นล่าง
รอสักครู่ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ โอ้โห ตรงนี้ มีหลายอย่างเลยเดี๋ยว จะเอาขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรเลยอะ อะไรเขาเขียนว่า up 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 นะคะ ข้างบนไม่มีอะไรเลยอะ โอ้ ตรงนี้เป็นที่นอนนะคะ นอนก่อน เอออะ เรานอนละ นอนก่อน วู้ฮู้ ตื่นแล้ว พอดีว่าไอ้กรอบรูปนี้เราจะ ติดไว้ โอเค จบ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปแล้ว อ๋อ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ดัก ควาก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 
มา
ไป ลงกันเลย ลงน้ำ โอ้โห เสียวมาก เสียวติด สวยสนุกอะ เย้ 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 สนุกดีจริงๆเลย โอเค เดี๋ยวขึ้นกันเถอะ
รอด้วยดิ
ฮอป โอเค ขึ้นกัน แค่นี้ มีแค่นี้คะ มีแค่นี้นี่จะไว้หาอะไรเนี่ย ตลกจัง มันยังมีอีกตรงนี้
ปล่อยมาเหอะ
ตัวเองอยู่ไหนอะ
ดูนี่ เฮ้ย ดูนี่
เอ้า ตัวเองติดกับดัก ช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วย โอ้ย อย่าเพิ่งไป เราติดกับดักอยู่
อะไรอ่ะ
อยู่ไหน รอหน่อย
อยู่นี่
แอม ไม่เล่น
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ก็อยู่เนี่ย เอ้าไปไหนละ
ไป
อยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลังแกไง
อ้าวตัวเองมาตีฉันทำไม
พอแล้ว
ก็ตอนนั้นพิงมาตีหนูทำไมล่ะ
ไป ไป ไปเล่นรถไฟยาวๆตรงนั้นกันไหม
พี่พิงเรามาดูนี่ก่อนดิ
อะไร ทำไมชอบเข้าบ้านกันจัง
ไม่ได้บ้าน มันคืออะไรไม่รู้เนี่ย มันมีทางขึ้นด้วยนะ
ก็คือบ้านชั้นสองในลูก เนี่ยก็แค่นี้ มีอะไรซะที่ไหน ไป ไปขึ้นในสูงๆกันเถอะ
กำลังลงไป
อู้สูงๆเยอะมากเลย ลงช้าอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ ตัวเองต่างหาก
ไปดิเดิน
ก็หนูไม่รู้ว่ามันคือทางไหน
ดูก่อนมันอยู่ทางไหนวะเนี่ย ช่วยมองด้วย
ใครวะ เฮ้ย ทางนี้นี่
ไป ลองลง
เอ้ย รถไฟ ทางรถไฟหนูไปแล้วอะ
เดินเลยลูก
เอ้ย ดันมันทำไม
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไปเจอกัน part สองเอ้ย part สามนะคะ